พระเยซูเจ้าทรงตรัสว่า ในวันนี้ข้อความจากพระคัมภีร์ที่ท่านได้ยินกับหูอยู่นี้เป็นความจริงแล้ว ทุกคนสรรเสริญพระองค์และต่างประหลาดใจในถ้อยคำน่าฟังที่พระองค์ตรัส เขากล่าวแก่กันว่า นี่เป็นลูกของโยเซฟมิใช่หรือ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านคงจะกล่าวคำพังเพย นี้แก่เราเป็นแน่ว่า หมอเอ๋ย จงรักษาตนเองเถิด สิ่งที่พวกเราได้ยินว่าเกิดขึ้นที่เมืองคาเปอรนาอุมนั้น ท่านจงทำที่นี่ ในบ้านเมืองของท่านด้วยเถิด แล้วพระองค์ยังเสริมอีกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ไม่มีประกาศกคนใด ได้รับการต้อนรับอย่างดีในบ้านเมืองของตน เราบอกความจริงอีกว่า ในสมัยประกาศกเอลียา เมื่อฝนไม่ตกเป็นเวลา3 ปี 6 เดือน และเกิดความอดอยากครั้งยิ่งใหญ่ทั่วแผ่นดิน มีหญิงม่ายหลายคนในอิสราเอล แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงส่งประกาศก เอลียาไปหาหญิงม่ายเหล่านั้น นอกจากหญิงม่ายที่เมืองซาเรฟัต ในเขตเมืองไซดอน ในสมัยประกาศกเอลิชา มีคนโรคเรื้อนหลายคนในอิสราเอล แต่ไม่มีใครได้รับการรักษา ให้หายจากโรค นอกจากนาอามานชาวซีเรียเท่านั้น เมื่อทุกคนที่อยู่ในศาลาธรรม ได้ยินเช่นนี้ ทุกคนโกรธเคืองยิ่งนัก จึงลุกขึ้นขับไล่พระองค์ ออกไปจากเมือง นำไปที่หน้าผาของเนินเขา ที่เมืองนั้นตั้งอยู่ ตั้งใจจะผลักพระองค์ลงไป แต่พระองค์ทรงดำเนินผ่านกลุ่มคนเหล่านั้นแล้วเสด็จจากไป พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด